สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำ ตั้งค่านะครับการปิดการเข้าถึง microphone นะครับของแอปพลิเคชันใน Windows สิบ นะครับซึ่งในบางครั้งนะครับเวลาที่เราเปิด Windows สิบ ขึ้นมานะครับก็จะมีบางแอปนะครับที่เข้าถึง microphone ของเรานะครับ มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าในบางครั้งแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับอาจจะกำลังแอบฟังเราอยู่ก็ได้นะครับถ้าหากว่าแอปพลิเคชันนั้นนะครับเข้าถึง microphone ของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับว่าเราจะเปิด ให้แอปพลิเคชันนั้นเข้าถึง microphone ของเราได้นั้นมีแอปอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับมาที่ เมนู Start นะครับของ Windows สิบ นะครับแล้วก็มาที่ปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ปุ่ม System ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มาที่แท็บที่มีชื่อว่า Sound ตรงนี้นะครับคลิกแท็บที่มีชื่อว่า Sound นะครับแล้วก็มา แท็บที่มีชื่อว่า Microphone Privacy Setting ตรงนี้นะครับ ในบางเครื่องของบางท่านก็อาจจะอยู่คนละที่นะครับก็ลองสังเกตดูดีๆนะครับก็เป็นคำนี้นะครับ Microphone Privacy Setting นะครับคลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับมันจะมีนะครับให้เราตั่งค่าก็คือ ตรง Allow apps to access your microphone ตรงนี้จะถูก on อยู่นะครับคือถูกเปิดอยู่นะครับถ้าเรา สั่ง off มันก็จะปิดทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นปกติแล้วมันจะ on อยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะตั้งได้ว่าเราจะให้โปรแกรมไหนที่จะเป็น on หรือ off นะครับเพื่อที่จะให้เข้าถึง microphone ของเรานะครับ มันจะมี ให้เราเลือกนะครับถ้าหากว่าเราเลือกเป็น on ก็แสดงว่ามันเข้าถึง microphone อยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือก off นะครับเป็นการปิดการเข้าถึง microphone ของเรานะครับอย่างเช่นตอนนี้ Camera นะครับเข้าถึง microphone ของผมอยู่ถ้าถ้าสมมติว่าผมจะปิดนะครับผมก็มากดที่เลื่อนปุ่มให้เป็น off นะครับมันก็จะเป็นการปิดการเข้าถึง microphone ของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Camera ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราตั่งค่านะครับเปิดปิดตามที่เราต้องการแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีแอปพลิเคชันต่างๆตอนนี้มันจะ off อยู่ซะส่วนมากนะครับจะมีเปิดอยู่อย่างในเครื่องของผมนั้นก็จะมีเปิดทิ้งไว้อยู่ สามแอปพลิเคชันด้วยกันนะครับที่เข้าถึง microphone ของผมอยู่ตอนนี้นะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปิดตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับก็แสดงว่าเป็นการตั้งค่า การเข้าถึง microphone ของแอปพลิเคชันใน Windows สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ